เต็มรถอยู่พุ่นน่ะพี่น้องสิบกว่าต้นพุ่นมั่งนี่ ป้ายายสิพาไปปลูกอัน ต้นใหญ่บัดนี้ที่นี่มันยายสิพาไปปลูกต้นที่ว่ามันเกิดมาทุกปีจ้ะพี่น้องบัดที่นี่ ผุ่นอยู่สนทั้งผุ่น ปะตามยายไปเลย ทั้งผุ่นท่านเอาหญ้าอยู่พี่น้องของอือคือยื่นว่าผุ่น หญ้าขึ้นเต็มเลยจ้ะพี่น้อง ทั้งนี้เอาออกแล้วนี่ ทั้งผุ่นย่างอยู่ มันติดกับแดนเขาเลยจ้ะพี่น้องมองหญ้าหกหกนะมันเป็นแดนเขาพี่น้อง ยายไปเลยเลยไปได้ถอนหญ้าออกเพราะว่ามันเป็นแดนของเขา มองหกหกนั่น นี่จ้ามองนี่ยายอัน เอาหญ้าออกเรียบร้อยแล้วจ้าพุ่นดอกไม้กำลังออกงามๆอันนี้ที่มันออกมาทุกปีจ้ะพี่น้องดอกไม้เนี่ยเนี่ยเห็นบ่ดอกแดงๆมันออกมาทุกปีจ้ะ เนี่ย อันนี้ท่านได้เป็นดอกเลยอันนี้ก็มาทุกปีคือกัน ทั้งผุ่นยายท่านเอาหญ้าออกอยู่จ้ะพุ่น หกอือคือเลยมาปลูกดอกไม้กันบัดที่นี่ นี่พี่น้องผ้านี้มันเป็นสีม่วงจ้ะพี่น้อง เนี่ยผ้านี้เป็นสีม่วงปีนี้งามงามจ้ะพี่น้องยายดีใจแห้งที่มันเกิดมาก่อนอันทากโตทากมันมากแห้งเลยจ้ะอันนี้ปีกายนี่เกิดมาท่านทากกินอันนี้ปีนี้มันใครในมันได้เกิดก่อนทากแต่พี่น้องงามคักปีนี้ ยายปลูกปีกายนี่ได ที่จริงปลูกบักหลายหนึ่งปีนี้มันเกิดหน่อย นี่มันเป็นพันธุ์เดียวกันก็ตัวนี้ยายก็สิปลูกร่วมกันละจ้ะอันนี้เป็นสีแดงจ้านี่เห็นว่า สีแดงจ้ะพี่น้อง ยายก็สิปลูกหมองนี้ละจ้า ยายก็สิปลูกหมองนี้เลยนะจ้าตัวนี้ เบี้ยผักขมหน่อยเต็มเลยปีนี้จ้ะ เบี้ยผักขม อืมหากหลายแห้ง ปาด แน่น แน่นแต่พี่น้อง นี่โอ้ หากเพิ่น มันเลิกปูดจ้ะพี่น้อง ซ้ำนี่พ่อ ให้มันเสมอกับดินเก่ามันจ้ะ เสมอกับดินเก่าเพิ่น เสร็จแล้วจ้าอีกหนึ่งต้นจ้า ปีหน้าผมยังสูงจ้ะขนาดนั้นนี่ยังมันจังสูงจ้ะเพื่อนบอก บักยางงามด้วยปีนี้จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วโอ้ อันนี้ก็จะใส่นี่จ้ะพี่น้อง อันมันจุ่มกันอยู่นี่ตัวนี้ จ้า อันนี้จะปลูกดอกกุหลาบจ้ะพี่น้อง นาไม้แดดเบิดละมั้งพี่น้องเห็นบ่ ตอนยายก็ ทาครีมกันแดดอยู่ดอกแต่ว่ามันก็สิสร้างมันเถอะจ้ะ มันเป็นหยังดอก เดี๋ยวหอดหนานะมาเดี๋ยวมันก็ขาวเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อันนี้จะปลูกดอกกุหลาบจ้า ดอกกุหลาบ สีชมพู ได้แล้วจ้า ดอกกุหลาบยาย พรวนดินก่อน ได้แล้วจ้า เดี๋ยวสิไปรดน้ำทีหลัง เสร็จแล้วค่ะ แบตเตอรี่สิเบิดแล้วพี่น้อง แจ้ก็สิฟ้าวปลูกกันเด้อบัดที่นี่เด้อ เหลือตั้งหลายอย่างพี่น้องปลูกท่านได้แล้วเลยมัน <laughs> ยายซื้อมาหลายจ้า อืม จ้า แล้วแล้วเราจะพี่น้องแบตเตอรี่ย่ายมืดแล้วจ้านี่ดอกกุหลาบ เหลืออีกในรถอีกสามต้นจ้ะพี่น้องท่านได้ปลูก แบตเตอรี่มันเบิดก่อนจ้ะพี่น้องให้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนเนาะนี่ เดี๋ยวจะหดน้ำที่หลังจ้ะเดี๋ยวแฟนได้กำลังไปเอาอันสายน้ำมาอยู่จ้ะสายยางนี่จ้ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้าพุ่นน่ะ อืม